ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนมาตรการในการป้องกันโรคโควิดในการแข่งขันกีฬา การเตรียมความพร้อมด้านการป้องกันโรคโควิดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ ซึ่งก็ควรจัดให้มีการวางแผนบริหารจัดการเพื่อป้องกันโรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการควบคุมจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ให้แออัด การจำกัดจำนวนผู้ชมการแข่งขันกีฬาได้ตามประเภทกีฬาแล้วก็ลักษณะการเชียร์ให้เป็นไปตามมาตรการภายในประเทศ หาวิธีการลงทะเบียนก่อนเข้าแล้วก็ออกจากสถานที่หรือระบบจองคิวแบบออนไลน์เพื่อปลอดภัยจากโควิดได้ นอกจากนี้วางแผนเรื่องการให้คนดูเข้าแล้วก็ออกจากสนามกีฬา อย่างเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติที่กำหนดหรือถือหลักหลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกันอย่างเคร่งครัด การวางแผนเรื่องพื้นที่สำหรับกิจกรรมต่างๆ หรือสำหรับนักกีฬาที่ออกกำลังกายฝึกซ้อม ซึ่งตามเกณฑ์ก็ควรใช้พื้นที่อย่างน้อย 5 ตารางเมตรต่อ 1 คน แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือมาฝึกซ้อมให้ใช้เกณฑ์ อย่างน้อย 4 ตารางเมตรต่อ 1 คน แล้วก็เน้นให้หลีกเลี่ยงการติดต่อสัมผัสระหว่างกัน พนักงานผู้ฝึกสอนแล้วก็นักกีฬาก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหรือเฟสชิลด์ตลอดเวลา ลดการพูดคุยที่ไม่จำเป็นโดยใช้น้ำเสียงปกติและไม่ตะโกนไม่เปิดหรือจับหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า แล้วก็ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร ต้องล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคก่อนและหลังกิจกรรมหรือหยิบจับของใช้ส่วนตัว ถ้ามีการขายอาหารหรือเครื่องดื่มในบริเวณที่จัดการแข่งขันกีฬาก็ต้องมีมาตรการดาเดอ เช่นการจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์หรือแอปพลิเคชัน หากจ่ายเงินสดก็ให้มีถาดหรือตะกร้าเอาไว้รับเงินสดหรือบัตรเครดิต โดยที่คนรับเงินต้องสวมถุงมือตลอดเวลา และต้องมีการล้างมือบ่อยๆ ด้วยแอลกอฮอล์ 70% ต้องสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้คนรู้และเข้าใจถึงแนวทางการปฏิบัติผ่านสื่อต่างๆ จิติดป้ายประชาสัมพันธ์หรือประกาศตามแต่เห็นสมควร จบตอน